สวัสดีจากบูดาเปสต์ประเทศฮังการีค่ะ วันนี้นะคะติ๊กก็มีเรื่องราวมาอัปเดตอีกแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ก็หนีโควิด สิบเก้า มาอยู่ที่ฮังการีนะคะ เดิมทีเนี่ยก็อยู่กันที่เยอรมนีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ตัดสินใจใหม่อีกแล้วค่ะ ว่าจะย้ายกลับไปที่เยอรมนีค่ะนะคะ เพราะเหตุผลอะไรนั้นเดี๋ยวติ๊กจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด subscribe นะคะ อย่าลืมกดให้ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆจากติ๊กค่ะ เนี่ยนะคะก็อุตส่าห์หนีนะคะ หนีโควิด สิบเก้า นะคะ จากเยอรมนีที่ตอนนี้ระบาดหนักมากๆเลยนะคะ มาอยู่ที่ประเทศฮังการีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่เยอรมนีนะคะ เขาบอกว่าจะพีคสุดๆเลยนะคะ จะระบาดแบบหนักๆเลยนะคะ ก็ช่วงปลายเดือนมีนาจนถึงเดือนเมษาค่ะนะคะ เราก็ตอนแรกเราก็อุ่นใจนะคะว่าเรามาอยู่ที่ฮังการีอ้าวน่ะดีนะเพราะว่าที่ฮังการีเนี่ยคนยอดติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะคะ ก็มีไม่เท่าไหร่ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ ซึ่งเมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ ติ๊กก็ได้ฟังนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนีค่ะ เขาก็บอกว่าจะมีคน อ่าโดยรวมแล้วโดยสรุปแล้วนะคะ จะมีคนเยอรมันเนี่ยนะคะ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดค่ะ ก็ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ที่เยอรมนีจะอ่าติดเชื้อนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ซึ่งติ๊กนะคะก็ได้ยินข่าวเมื่อ สองสาม วันก่อนก็ยังอุ่นใจอยู่นะคะว่า เออ เราอยู่ที่ฮังการีเนาะ เราต้องปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปรากฏว่านะคะ ได้ฟังข่าวจากรัฐบาลฮังการีค่ะนะคะ เขาก็มาอัปเดตข้อมูลเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ยอดผู้ป่วยที่ฮังการีเนี่ยก็มีไม่มากนะคะ แต่ว่าแต่เดี๋ยวก่อนอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนมีประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะที่ติดเชื้อนี้แล้ว แต่ยังไม่รู้ตัวนะคะ ที่ยังอยู่ในฮังการีนี้นะคะ ซึ่งก็ยังใช้ชีวิตปกติประจำวันไป อ่า ช้อปปิ้งไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังปกติอยู่ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่ากลัวนะคะ จากราวๆ หนึ่งพัน คนนะคะ ที่เป็นพาหะนะคะ จะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อที่ประเทศฮังการีนะคะ ในอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไปนะคะ มีอยู่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน คนเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกสองสัปดาห์นะคะ ฮังการีก็จะมียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คนเลยค่ะนะคะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากลัวค่ะ ทีนี้เราฟังกันแล้วเราก็ตกใจนะคะ ด้วยความที่อ่า คุณปู่คุณย่านะคะ พ่อแม่ของสามีติ๊กค่ะ เขาก็ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ก็บอกว่าทางที่ดีเนี่ย เราเนี่ยควรจะกลับไปเยอรมันดีกว่านะคะ ถ้าเทียบเทียบการระบาดแล้วเนี่ยนะ ดูค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะ แล้วก็ เราต้องคิดถึงอ่าศักยภาพนะคะทางการแพทย์ของระหว่างสองประเทศนี้นะคะว่าเราจะเลือกอันไหนดีนะคะซึ่งทางเยอรมนีนะคะเขาจะมีความพร้อมทางด้านแพทย์แล้วก็เครื่องมือแพทย์เนี่ยนะคะ มีมากกว่าที่ฮังการีอยู่แล้วค่ะนะคะซึ่งคุณหมอที่ฮังการีเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะแต่ว่าพวกเครื่องมือแพทย์เนี่ยเขายังมีรองรับมากไม่ไม่เพียงพอนะคะถ้าถึงขั้นที่แบบว่าพีคสุดๆแล้วแล้วก็คนติดเชื้อเยอะๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะ เดินทางกลับค่ะกลับไปที่เยอรมนีนะคะซึ่ง อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทาง ทางที่ทำงานของคุณสามีนะคะก็เพิ่งมาโทรมา confirm นะคะว่าให้อยู่ที่ฮังการีไปก่อนนะคะอยู่ไปประมาณสักเดือนเดือนครึ่งนะคะยังไม่ต้องรีบกลับมาทำงานนะคะอยู่หลบโควิด สิบเก้า ไปก่อนนะคะซึ่งเราก็เออก็ดีเนาะแต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้ต้องต้องรีบกลับบ้านที่เยอรมันนะคะเนื่องจากเนี่ยนะคะเพราะว่าอีกภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยค่ะที่ฮังการีเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อจะเพิ่มแบบ เยอะสุดๆเลยนะคะอย่างที่ติ๊กบอกค่ะภายในสองสัปดาห์นี้ ติดถึง หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คนเลยเนี่ยมันเยอะเยอะจริงๆค่ะนะคะ เราก็เลยกลัวว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นแล้วทีนี้เราจะเข้าเข้าไม่ถึงทางการแพทย์ของเขานะคะก็เลยกลับไป <laughs> กลับไปอยู่เยอรมันดีกว่านะคะค่ะซึ่งตามกำหนดนะคะก็เราคิดว่าเราจะเดินทางวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะนะคะก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อเพื่อที่ว่าเราจะเคลียร์ เรื่องที่นี่ให้เรียบร้อยนะคะบ้านก็ยังตกแต่งไม่เสร็จค่ะวันนี้เขาก็มาติดไฟนะคะแล้วก็ ทีนี้นะคะพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็จ่ายเงินเป็นเงินสดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าพอดีวันพุธเนี่ยค่ะก็นัดกับทางธนาคารที่ที่ทางฮังการีนะคะที่บูดาเปสต์ค่ะว่าจะถอนเงินนะคะเพราะว่าธนาคารที่เนี่ยเวลาเราจะถอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องนัดล่วงหน้าค่ะนะคะไม่ใช่เราเดินเข้าไป walk in แล้วก็บอกว่าฉันจะถอนเงินอย่างนี้ไม่ใช่นะคะก็คือนัดไว้แล้วเราได้คิววันพุธนะคะวันพุธเราจะต้องไปถอนเงินแล้วเราก็ต้องมาจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะคะเป็นเงินสดด้วยค่ะทีนี้ก็เลยกว่าจะอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ประมาณวันอาทิตย์นะคะไม่รู้ว่าจะได้กลับไปทัน <laughs> ปิดด่านหรือชายแดนหรือเปล่าอย่างนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็คุยกับช่างที่มาติดไฟนะคะเขาก็คุยเขาก็พูดว่าเนี่ยอีกไม่นานนะคะทุกประเทศในยุโรปเนี่ยเขาจะปิดประเทศค่ะปิดชายแดนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยติ๊กอยู่ที่ฮังการีใช่ไหมคะจะต้องขับรถเนี่ยผ่านชายแดนระหว่างฮังการีกับออสเตรียนะคะผ่านเข้าไปที่ประเทศออสเตรียก่อนนะคะแล้วก็จากนั้นก็ขับจากออสเตรียนะคะผ่านชายแดนนะคะแล้วก็เข้าไปที่เยอรมนีค่ะไม่รู้ว่าจะถูกปิดด่านแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปนะคะอาจจะได้ย้อนกลับมาที่บ้านนี่นะคะซึ่งวันนี้นะคะติ๊กก็ได้บอกกับเพื่อนๆไว้นะคะว่าวันจันทร์เนี่ยติ๊กจะรีบ ไปซื้ออาหารตุนใช่ไหมคะปรากฏว่าเราก็เปลี่ยนแผนค่ะว่าเราจะกลับเยอรมันกันใช่ไหมคะวันนี้ติ๊กก็เลยไม่ได้ไปไปตุนอาหารนะคะไม่ได้ไปตุนค่ะแต่ว่าก็ไปซื้อพวก ผักผลไม้นะคะมาเตรียมทำกับข้าวระหว่างวันนะคะที่ว่าของสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราไปไม่ทันแล้วก็ไม่มีของสดให้เราทานนะคะวันนี้วันนี้ยังพอมีค่ะแต่ว่าแถวเนี่ยยาวมากๆเลยนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของคนที่นี่ค่ะหลังจากที่ติ๊กเนี่ยไม่เห็นใครใส่หน้ากากอนามัยมาก่อนหน้านี้ค่ะวันนี้ค่ะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ติ๊กเจอนะคะที่มาซื้อของค่ะเขาใส่หน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าบางคนที่เขาไม่มีหน้ากากอนามัยค่ะเขาก็จะมีผ้าผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ๆนะคะแล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็นึกภาพออกนะคะแล้วก็มาปิดตรงนี้นะคะแล้วก็มัดไว้ตรงหัวนะคะก็คือก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งของเขานะคะแล้วก็มีหลายๆคนค่ะที่ติ๊กสังเกตนะคะเขาก็จะที่นี่ยังหนาวอยู่นะคะเขาก็จะใส่ผ้าพันคอนะคะแล้วเขาก็จะพันจนแบบจนมาถึงปิดระดับนี้เลยนะคะปิดระดับจมูกกับปากนะก็คือพันมาเผื่อจมูกกับปากเลยนะคะเขาก็จะเอาหน้าเข้าไปซุกในใน ใน ผ้าพันคอผืนนั้นของเขานะคะติ๊กก็ว่าเออก็ไอเดียดีนะเดี๋ยวติ๊กจะลองลองทำบ้างนะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่แมสแต่เราพันแบบพันให้มันเลยขึ้นขึ้นไปครึ่งหน้าของเราเลยนะคะก็จะเห็นการตื่นตระหนกตกใจของคนที่นี่กันค่ะนะคะแล้วก็การปรับตัวค่ะนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็อย่างที่ว่าค่ะก็เปลี่ยนแผนใหม่นะคะหันหัวเรือกลับไปที่เยอรมันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะแต่ว่าเราจะ ได้กลับไปไหมชายแดนจะปิดไหมเราจะได้กลับไปทันวันอาทิตย์นะคะที่จะถึงนี้ไหมยังไงเดี๋ยวติ๊กจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะนะคะแล้วก็ติ๊กก็ต้องขอส่งกำลังใจกลับไปที่เมืองไทยแล้วก็เพื่อนๆทั่วโลกด้วยนะคะเห็นตอนนี้กำลังแบบว่าเตรียมกักตุนอาหารกันเป็นอย่างหนักเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็โชคดีนะคะกันทุกคนเลยค่ะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ติ๊กต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปค่ะนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ